เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ
ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Go Go Muffin นะครับผม วันนี้จะมาบอพาผ่านดัน หกสิบ ยากหรือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนคำถามที่คนถามมีเช่นเอ่อดันมังกรดำทำไมผมไปเล่นแล้วไม่ผ่านก็อันนี้บอกก่อนนะ ขั้นต่ำคือต้องพลัง เจ็ดแสนนะครับย้ำว่าขั้นต่ำนะเดี๋ยวมีให้ดูคนผ่านนะ เดี๋ยวนะมันกดดูไหนแล้วมีลืมแล้ว เอ้ยไม่จับ อ๋ออยู่บนขอขออภัยครับ มึนนะอ่ะมีให้ดูขั้นต่ำคือแปดแสนกันหมดเลยครับเนี่ย พลังส่วนใหญ่จะประมาณแปดแสนกันหมดเลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นอย่างน้อยก็ต้องเจ็ดแสนห้าขึ้นไปนะ อันนี้บอกตรงๆเลย ก็ของสุลต่านเล่นนะเอาพูดจริงๆเลย แต่คือถ้าเกิดสมมุติสายฟรีสายเติมน้อยจะผ่านใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวรออีกสักห้าหกเจ็ดวันขึ้นไปครับ อัพพลังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพลังสักเจ็ดแสนค่อยเล่น ตอนนี้เล่นไม่ไม่ไหวนะ มีอยู่ที่ห้าแสนสองเข้าไปก็ยังไม่ถึงบอสเลยอะตรงแค่ตรงเฝ้าประตูมันก็ตีกูเดียวตายแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยก็ค่อยๆเก็บพลังไปครับ เอาสักเจ็ดแสนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ไม่ไหวนะครับ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเป็นในส่วนคำถามนี่มีลงคำถามใต้คอมเมนต์มานะครับที่คนถามนะ เราเก็บเครื่องบินกระดาษมีผลกับการเปลี่ยนคลาสไหมนะครับ เครื่องบินกระดาษก็คืออันนี้จริงไม่มีผลนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขาเล่นจริงจังแบบจะเอา top อะเขาต้องเก็บสมบัติ เขาก็ต้องพยายามเติมละแรกนะครับ นี่สมบัติพวกเนี้ยนี่ เอ๊ะรอบนี้ไม่มีสมบัติแฮะ โอ้รอบนี้ไม่มีสมบัติว่ะ เอาสรุปเก็บกระดาษมีผลไหมไม่มีผลนะ ไม่มีผลการเปลี่ยนคลาสนะครับ เราเราเราไหวเท่าไหร่ก็เล่นเอาเท่านั้นอ่ะเออประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน เราควรเก็บเพชรดองเพชรไว้อย่างต่ำ สองพันแปดร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสามารถมาซื้อกล่องตรงนี้ได้เลยครับสองเอ่อมันจะขายหนึ่งหนึ่งพันกับ สองพันแปดร้อย เราควรเก็บเพชรดองทิ้งไว้เลยสำหรับสายฟรีสายเติมน้อย สองพันแปดร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง เราจะได้เจ้าเจ้านี่ครับนี่ อักษรรูนเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่า skill ทองขาดเนี่ย ควรจำเป็นต้องเอาครับ อันนี้ หนึ่งพัน ได้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมอันนี้ สองพันสองร้อย เท่ากับว่าทุก week กิจกรรมเนี่ย เราจะได้เปิดเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อย บวกหนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่าเยอะมากนะ มันจะมีโอกาสได้เออเปิด part ทองเยอะมากครับสำหรับหมีนะ คนอื่นหมีไม่รู้แต่หมีเล่นอย่างนี้นะครับ ก็ลองดู part ทองหมีก็ได้นี่ แล้วที่สำคัญเราจะได้พวกเออฟ้าเขียวเยอะเราก็มากิน up level เห็นไหมเนี่ยหมีจะสี่สิบแล้วคุ้มไม่คุ้มอ่ะ ถ้าเกิดสมมติหมีคีตรงนี้สี่สิบมันจะได้ หนึ่งพัน กว่าใช่ไหมแล้วหมีก็ทักษะเอ่อสี่สิบ ตรงนี้ก็เป็นทักษะพันกว่าหมีก็สบายแล้วเท่ากับว่าหมีจะได้เออคีหนึ่งพันกับ ทักษะหนึ่งพันในการดันค่าเนี่ยอย่างของหมีตอนนี้หมีก็คีห้าสิบทักษะห้าสิบ เออขออภัยครับตอนแรกหมีถึงห้าสิบนะแต่พอดีหมีเปลี่ยนของไง เนี่ยเปลี่ยนของไอ เนี่ยธนูพวกน้ำแข็งอ่ะร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวต้องไปทำออฟใหม่นะครับออฟออฟตกไปเยอะมาก ค่า mastery ตอนนี้อยากให้โฟกัสค่าแม่นยำนะจริงๆแล้วอะ อุ้ยได้ทักษะกับ mastery สองอย่างแต่ว่าไม่ได้แม่น ถ้าเป็นไปได้อ่ะคีแม่นยำเออเออเออหมีเอาอันนี้ดีกว่า อย่างน้อยก็ได้แม่นยำนะครับ เฮ้ยแม่นยำหมีขาดมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เอากิจกรรมทุก week สองพันแปดนะ part ทองเพื่อนๆจะแทบไม่มีเลยครับมันก็จะใส่น้อยนะ หรือว่ามันเป็นในส่วนเลเวลเห็นไหมมันก็จะน้อยอ่ะเดี๋ยวมีอัปเดตของหมีให้ดูแล้วกันนะของหมีหมีใส่ตามนี้เผื่อเผื่อใครจะใส่ตามก็ได้นะครับเห็นป่ะอันที่สามใส่ทักษะอันที่สี่หมีจะใส่ฮิตนะหรือว่าเอาเป็น mastery ก็ได้ mastery พยายามเอาให้ได้ร้อยถึงร้อยห้า งั้นนี่หมีเปิดให้ดูแล้วกันอันนี้มีคนถามหมีเยอะหมีก็เนี่ยเห็นนะ สามกับสี่หมีจะใส่สลับกันบางทีก็ทักษะคีบ้างบางทีก็ทักษะกับมาร์ทบ้างอะไรเราขาดเราก็เอาเราก็ดันด้านนั้นไปนะครับ อันนี้ cri damage เอช พี mastery แล้วก็ทักษะนะครับหมีก็จะใส่ตามนี้ สามารถเอาไปประยุกต์ได้นะแต่ว่าไม่ต้องตามหมีก็ได้หมีแค่แนะนำเฉยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า หมอนั้นอย่างที่หมีบอกสายฟรีสายเติมน้อยทุก week ทุกกิจกรรมควรเก็บเพชรฟ้าเนี่ยสองพันแปดวิธีการหาเพชรฟ้าก็ไม่มีอะไรมากเลยครับนี่หมีก็แลกตรงนี้เนี่ยนะนี่แล้วก็พยายามทำกิจกรรมทุกทุกกิจกรรมมันจะมีแจกอยู่แล้วครับ เนี่ยกิจกรรมเก็บเพชรเนี่ยทำรายวันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ทำไปให้หมดเลยครับมีมีอะไรขึ้นมาก็ทำเพราะว่ามันคือของฟรีนะครับของฟรีคือดี เนี่ยเริ่มต้นปีใหม่กดกิจกรรมก็แจกเพชรก็เก็บเรื่อยๆสะสมไปนะครับถ้าสายฟรีเติมอะไรก็เติมแค่รายวันก็พอไอ้เติมรายเดือนก็พอแล้วก็เล่นได้แล้วสบายๆนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่อัพเลเวลสี่สิบนะครับของหมีแบบง่ายๆเลยสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยก็ลองไปใช้เทคนิคดูนะ อ่าต่อไปในส่วน ถ้า skill ครบแล้วเราควรดองใบแดงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนคลาสตอนแปดสิบ เราก็เป็น ranger แต่ว่ามันต้องมีผ่าน quest ยากนิดนึงนะแต่ก็ต้องทำให้ได้นะครับคือตอนนี้มันจะมีให้แลกมันจะมีกดแจกใบนี่ ใบแดงครับเห็นไหมมหามหาการหมู่ดาวเห็นไหมครับเปลี่ยนคลาสสองก็คือว่าหลังจากที่เราเปลี่ยน class เป็น ranger แล้วก็เราสามารถเอาใบแดงเนี่ยมาเปิดในตรงนี้ได้ครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นไงมันก็อารมณ์เดียวกับตอนที่เราเป็น archer แต่ว่าเราเปิดได้ใบทองแล้วเปิดเราก็เปิด skill ของ hunter ไม่ได้ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเดี๋ยวก็จะมีใบครับใช้ใบแดงได้แค่นี้ครับจบแล้ว มีคำถามอะไรอีกไหม อ่ะต่อไปเป็นในส่วนบอส บอสจริงๆไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าเข้าใจจะง่ายเลยครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ยากเลย เออ คือบอสเนี่ยไม่ต้อง stun ไม่ต้องขัดเลยครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนอะไร บอสมันจะฟ้าร้องที่ค้างคา มันจะ buff เป็นลูกแก้วรอบตัว ถ้าเกิดเพื่อนๆปล่อยให้มัน buff ไปเกินสี่ลูกแก้วห้าลูกแก้วขึ้นไปเนี่ย มันจะตีแรงมากแล้วทีนี้แทงจะตาย เพราะนั้นในหน้าที่ของตัว damage ตอนนี้ก็คือทั้ง เออหมีไม่รู้วิสามีล้างหรือเปล่านะ แต่ว่าแอดกับนักธนูมี ก็คือผ่านง่ายๆเลยก็คืออะไรครับ ก็แค่ติดตั้ง skill ขึ้นมาครับ เอาเป็นอะไรนี่ การยิงปัดเป่าเพื่อนๆเห็นว่าสลายไหมเนี่ยแหละคำว่าสลายคือการล้าง buff ครับ ก็อาชีพ wizard ก็ลองดูแต่ว่าหมีมั่นใจเลยว่าธนูมีแน่นอน แล้วก็แอดมี wizard ลองดูท่านี้แล้วกันครับ พยายามเปิด skill หาคำว่าสลายแล้วเอามาใส่แค่นั้นเอง หลักๆมีแค่นี้จริงๆ แล้วก็เออมันจะมีอยู่สามเลนใช่ไหมให้แท้งไปอยู่เลนหนึ่งแล้วก็ damage กับ buff แบบ damage กับ sup หรือเออ damage กับพาเนี่ยไปอยู่อีกเลนหนึ่งอย่าไปอยู่กับแท้งนะครับ เพราะว่าถ้าบอสมันจะมี ตี โอ อี ถ้าไปอยู่เลนเดียวกับแท้งจะโดนตีด้วย แล้วก็บอสจะมีสุ่ม skill แดงลงพื้น หนึ่งในสามก็พยายามหลบครับ จะได้ไม่เป็นภาระของพระด้วยนะ พระด้านนี้ก็เครดิตก็คงจะให้พระอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าต้องล้างแล้วก็ต้องฮิวนะ เอ่ออันดับสองก็น่าจะเป็นแท้งอะที่ต้องพยายามดูตลอด อันดับสามก็คือ damage ที่จะต้องพยายามล้างลูกแก้วตลอดเวลานะครับอ่ะหลักๆแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะมาดูในส่วนการเล่นนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆกดค้างไปที่ auto ตรงขวาล่างก่อนเลย แล้วก็ skill สองเนี่ย skill สองเนี่ยเก็บไว้เล่นเองนะครับ ก็คืออาจจะกดในส่วน skill สองให้เป็น off ส่วน skill หนึ่งกับ skill สามก็ให้มันทำงานไปนะครับ นี่อ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมหมีจะปรับเป็น off นะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราเข้าไปตีเลยครับ เราก็ดูนักดาบเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดสมมติเขาอยู่เลนนั้น เราก็แยกมาอยู่เลนซ้าย เพราะว่าเราจะไม่โดน damage ที่อยู่กับนักดาบไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราทำอะไรก็ ให้เราสังเกตลูกแก้วของบอสเห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะมีอยู่ลูกอ่ะสองลูกแล้วเห็นไหมครับ อ่า ตอนนี้สามลูกแล้ว มีแนะนำให้ล้างลูกที่สี่ อ่า ตอนนี้เห็นไหมหมีก็จะกดเห็นไหมมันก็จะล้าง buff เลยครับ แค่นี้เอง buff ลูกแก้วจะทำให้บอสตีแรงขึ้นมากครับ ถ้าเกิดเออดองไว้ห้าลูกเนี่ยแท้งอาจจะยืนไม่ได้นะหมีก็เลยขออนุญาตแนะนำให้ล้าง buff อ่ามาตอนนี้มันสามลูกครับเนี่ย skill มาแล้วแต่หมียังไม่กดนะเดี๋ยวหมีลองก่อนอ่ะกดแล้ว ประมาณสี่ลูกค่อยกด แต่เพื่อนๆจะกดสามก็ได้แต่แนะนำให้สี่นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเออแทงเขายืนไหวด้วยหรือเปล่านะ อ่าแล้วเดี๋ยวบอสมันจะ เอ โอ อี สุ่มลงพื้นเห็นไหมเป็นสีแดงก็ให้เราโยกหลบครับ มันจะไม่ลงแค่แท้งอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะสุ่มเอ่อในพื้นตรงนี้ในหนึ่งในสามประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันใกล้ตายมันจะสุ่มสองในสามนะ ก็หลบดีๆนะครับ พระก็ทำหน้าที่ดูเลือดเพื่อนครับ จะตายก็รีบฮิว ไอ้มาหมีก็ล้างแล้ว ครบสามสี่แก้วหมีก็ล้างเลยไม่รอนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีเพื่อนที่คอยล้างอยู่แล้วเราก็ปรับเป็น damage ก็ได้ แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าอีกคนหนึ่งเขาเป็นหรือเปล่าไงหมีก็เลยล้างไปเลยดีกว่าประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้หมีก็อ้าวเมื่อกี้หมีไม่ได้ล้างมีเพื่อนเขาน่าจะบาล้างนะครับ คือจริงล้างคนเดียวก็พอ เอาเดี๋ยวหมีลองก่อนครับ อ่านี้สี่แก้วอะ อ่า อ่า อ่าล้างเรียบร้อยแล้วครับ หลักๆไม่มีอะไรเลยจริงๆบอสตัวนี้แค่ว่าเราล้าง buff เป็นแค่นั้นเองครับ อ่านี่บอสมาสุ่มมาที่หมีอาหมีก็เดินกลับมาครับ เสร็จแล้วหมีก็กลับไปที่เดิม หรือเราจะไปขวาก็ได้นะ แต่ว่าอย่าไปอยู่เลนเดียวกับแทงนะครับ เพราะว่าบางทีบอสจะมีการโจมตีที่เป็น แอล อี หมู่ ถ้าอยู่เลนเดียวกับกับแทงก็จะโดนไปด้วย ก็จะไม่คุ้มนะครับ จะทำให้พระลำบากประมาณนี้ดีกว่า พยายามไล่เลนสลับเลนแล้วก็ล้างลูกแก้วให้ดี แต่ตะกี้มันขึ้นมาสี่หมีก็ล้างเรียบร้อยนะครับ อย่าให้บอสไม่ได้เล่นแค่นั้นพอ ถ้ามันได้เล่นเราก็ไปยกขโยงนะ บอสมันตีแรงนะ ตอนมีลูกแก้วสี่ลูกนะครับแล้วลูกแก้วห้า อ่า นี่มีกดล้างเลยครับ อ่าสี่ลูกแก้วนะครับ อย่าปล่อยให้มันใช้แค่นั้นแหละ เอา เอล อี มาก็หลบซะนิดนึง เอาโหมาสองไอ้ก็กลับเลนเก่าแค่นั้นเองครับ พยายามอย่าโดน เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่เออตัวนี้เล่นเองอย่า auto เอาจริงๆบอสตั้งแต่ตอนนี้ไปก็ไม่ควร auto แหละ ควรเล่นเองนะครับสักนิดนึงละกันสงสารเพื่อนๆนะ บางทีเขาแทงกับพระเขาต้องเล่นเองอยู่แล้ว เราเล่น damage เราก็ควรจะแบบว่าไม่ auto สักนิดนึงนะครับ เกรงใจเขาหน่อย เออ อ่ะนี่สี่ลูกแก้วหมีก็กดล้างเหมือนเดิมแค่นั้นเองครับ step การเล่นมีแค่นี้เอง แต่ไอ้มังกรดำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีขอลองพลังจะเจ็ดแสนนะเดี๋ยวมีค่อยทำไกลแล้วกัน มีไปลองแล้วไม่ไหวนะโดนตบหัวยู่เลย <laughs> โดนตบทีเดียวตายเลยกู เรียบร้อยครับ เห็นนะหลักๆมีแค่นี้ หลักๆก็คือ อย่าให้บอสสะสมเกินห้าลูกแก้วสี่ลูกแก้วควรล้าง แล้วก็แทงกับเอออยู่คนละเลน และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ